I did not ไปเรียกพี่โฟ
เดี๋ยวเรียกพี่โฟกสิลูกไปเร็ว เรียกพี่โฟกกินข้าวไปเมื่อยแล้วมั้งนะ
อืมเชิญเธอ เอาไหน เออพอพอสวยแล้ว
สวยไหมลูก
ฮะ ใช้อีนี่มากถ้าไปจะเซเว่นไปเซเว่นหินปะ ต้องชอบมาก
อ๋อเหรอครับ
สีแบบนี้
เหรอ ขอขอ บอกสปอนเซอร์เข้ามาในช่องเราด้วยสิลูก
ฮันเซอร์มาดีด้วยค่ะ
อ่า เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะ
ทาได้ จะทาได้
อืม
จะทาได้จะเป็นสีโพ
อืมรีวิวของได้ โอเค
นี่เมนี้
เอาเชิญ เชิญค่ะเชิญกินค่ะ
ครับ ครับ โอเคนะครับ
กินค่ะ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ ให้พี่ไอรีวิวให้นะ พี่ไอชอบมาก
นี่
อืม
นี่ไหมคะนี่ไหมคะ
ครับ ครับ